มันไล่งู
ไหน
งูน่ะ
เรามาแอบดูพ่อแบงค์กับต้นข้าวตอนเช้า แอบลงไปออกกำลังกายกันลูก นั่นแหละ นี่ อยู่ไหน อยู่ไหนกันเนี่ย
มันไล่งู
ไหน
งูน่ะ
ไหนงูอ่ะ
จับมันอยู่งูกัดมัน
ไหนงู
ไปทางนู้น
โอ้ยอย่าไปไล่ลูก งูอะไรอ่ะ
งูสิงน้อย
ผมจะปกป้องพ่อกับแม่เองครับ
ปกป้อง เอาตัวไม่รอดก่อน
ดูจ้องไปตรงไหนอะลูก ไม่เห็นแล้วลูก
ว่าอะไรอะไรก็ต้องพับตั้งนาน เออนั่นแหละ
งูสิงใช่ไหม นักล่าเรา เอ้า ไปไหนแล้วนะ อุ้ย ข้าว ต้นข้าว ข้าว ไปไหนแล้วอ่ะ หายไปใช้วะงูหน่อยมันหายไปใช้วะ ตาป๊บได้แล้วไหม อีพ่อนี่แม่มาขัดขวางกันไหม หาก่อนเด้
น่าจะได้กินน่าจะได้กิน
อยู่แถวนี้บ่วะยังอยู่บ่วะ ยังอยู่บ่วะ กินมันอยู่แถวนี้เด้ <laughs> หางโผล่นิดเดียววับนี่ หายไปใส่วะ ออกไปข้างนอกแล้วบ่ เห็นบ่นี่ ประโยชน์ของการเลี้ยงไซบีเรียนในบ้านครับ ไล่งูได้น้ำเด้อครับนี่ งูน้อยครับ ใช่วะ นี่ หายไปใส่หนอ หนีกันได้เว้ยเฮ้ย ทิ้งไว้แต่กินเว้ย แมบนี่ มีอีกบ่ มีจักโต งูหน่อยนี่ มีจักโต หาก่อนเช็คให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อน ต้องดูแลความปลอดภัยให้พ่อให้แม่ก่อน ให้รู้สะบัง บ้านนี้มีหมาเด้ หมาได้เวียกได้งานอยู่เด้ นี่ ไป ลูกไม่ต้องหาแล้ว ไปกินข้าวไป ไปกินข้าวก็ไปกินครับ ไป ไปละ ไปกินข้าวกันครับ